และของรางวัลที่คุณจะต้องทายราคากันในวันนี้นั่นก็คือ กล้องถ่ายรูปตัวนี้
3,590 บาทครับ
3,590 บาท ได้ยินเสียงแบบนี้ใครบางคนทายราคาถูกเป๊ะขึ้นมาเล่นเกมแล้วรับอีก 5,000 บาท เลขที่ออก 2,990
โอ้ยดีใจนำเด้อ
รับไปเลย 5,000 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บเงินไว้ก่อนนะฮะมาทำไมคุณอยากมาร่วมสนุกกับเรา
อยากรวย
อยากรวย
อยากรวย โอเคจัดให้รวยสมใจมีอะไรขนออกมาเลย
และถ้าคุณน้ำทายราคาของ2ชิ้นนี้ได้ ก็เตรียมเอาเครื่องซักผ้าเครื่องนี้กลับบ้านไปด้วยเลย
ของชิ้นต่อไป ที่สูบลม ดูนะอยากดูก่อนไหมดูใกล้ๆก่อนไหมโอเคพี่ครับกล้วยอ้อยไหมครับลอดท้องไหมครับไม่ใช่นะไม่ใช่มา อันนี้ นะ ที่สูบลมนะฮะ คุณดูนะฮะนี่คือที่สูบลมมา โอเคพี่ครับลอดท้องสะเดาะเคราะห์ไหมครับไม่ใช่มาทางนี้ นี่ก็เดิน <laughs> ตามไม่ห้ามกันเลยตั้งแต่ดีๆนะลงมา
550
น้อยไป
659
มากไปนิดเดียว
649
โอเค ไปเลยไปเลยไปเลย โอเค โอเค
นั่นแน่ ตกใจนำเราย่านเราตอบบ่ได้แต่ว่าสุดท้ายเราก็เฮ็ดได้
ใช้ไป20 วินาทีได้ไปเท่าไหร่
2089 บา
โอ้โหระเบิดระเบ้อ
ท